แกง หอมแท้ เครื่องเคียงของเรานะพ่อแม่พี่น้อง สิมีเห็ดหูหนูแล้วก็ปลาหมึกแห้ง ไปเลยนะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องบักใหญ่ ยอดเดียวนี่ก็พอแกงเลย แกงหน่อไม้งามงาม อันนี้ก็เป็นตะโตดมัน ใส่คนบ่มาหาเนาะ นี่จ้าแหนงก็อวบเลย สบายดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กอหน่อไม้เนาะทุกคน เราจะมาหาแหนงหน่อไม้เนาะ หาเมื่อแกง ช่วงนี้อากาศร้อน บรรยากาศช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศสี่สิบองศา แดด นี่แหนงแรก แหนงหน่อไม้ก็บ่อยากมีเนาะ ฝนก็บ่ได้ตกหลายมื้อเลย จ้ายอดหน่อไม้ อืม ฝนตาคนแนวใดวะ ยอดเดียวนี่ก็น่าจะพอแกงแล้วพ่อแม่พี่น้อง นั่นบักใหญ่เลย สงสัยคนบ่มาหาเนาะ ถ้าคนมาหาคนเอาไปแล้ว ยอดบักใหญ่ ยอดเดียวนี่ก็พอแกงแล้ว พ่อแม่พี่น้องบักใหญ่ ยอดเดียวนี่ก็พอแกงนี่จ้ายอดบักใหญ่ แต่มันฝนตาคนอะไรเนาะ สงสัยคนบ่มาหาแต่คนมาหาเนี่ยเขาทราบเอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยอดเดียวนี่ก็น่าจะพอแกง เดี๋ยวจะไปหาแหนงมันอีกเนาะ เออ มันไม่ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนพ่อแม่พี่น้อง คนในบ้านก็เป็นไข้เบิดหมู่บ้านเนาะ โอ้อากาศร้อน เดี๋ยวจะมาหาอีกสองสามกอนะพ่อแม่พี่น้อง มากระถินลายแท้ แดดอีก ตะโปดตะเป็ดมี นี่หน่อไม้ หน่อไม้กำลังออก จ้า แหนงหน่อไม้งามงาม อันนี้ก็เป็นตะโตดมัน ใส่คนหมอมาหาเนาะ นี่จ้ะ นี่ตะโปดหน่อไม้ อันนี้กำลังออกแล้วมันยังน้อยอาจจะเอามัน แหนงนี่งามอยู่เลย นี่จ้าแหนงก็บวบเลย แต่แหนงใหญ่ๆนะพ่อพี่น้อง บ่มีก่อนนี่ แห้ง สวย แหนงหน่อไม้บง หน่อไม้ของเราก็ได้บ่หลายนะพ่อแม่พี่น้อง พอดีแกงเนาะ อย่างเดียวนี่ก็พอแกงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ หน่อไม้เราปอกแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเราก็สิมาต้มแกงเลยเนาะ ตอนนี้หม้อหน่อไม้เรากำลังพดร้อนๆเลยนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำยานางเทลงไปเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เราสิแกงแบบข้นๆเนาะน้ำบ่ต้องหลาย ใส่แต่น้ำยานางเขียวๆแบบนี้เลย ใส่ชูรส หรือว่าแป้งนัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง สอง บวงครึ่ง ปลาแดกใส่หนึ่งบวง สอง แถม อันนี้จะเป็นผักเครื่องเคียงของเรานะพ่อแม่พี่น้อง สิมีเห็ดหูหนูแล้วก็ปลาหมึกแห้ง ผักกะแยงอ่อนแล้วก็ผักขะแยะเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปก่อน เห็ดลงไป หอมแท้ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้ง อันนี้จะเป็นผักกะแยงอ่อนเนาะ และผักขะแยะใส่ลงไปเลย แกงแบบข้นๆเลย น้ำบ่มีเลย หอมๆเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เราก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะทุกคน เพราะว่าแมมเราก็สิเต็มแล้วเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ สบายดี